สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้วันหยุดครับผมวันหวยออก ซื้อหวยเสร็จแล้วไม่รู้จะไปไหน ก็จะพากันเข้าป่าครับไปหาของป่ากันพี่น้อง ไปหาของป่ากันนะครับ บรรยากาศในป่าในดง เงียบสงบนะครับ ไปพี่น้องวันนี้แทรคเตอร์น้อยสายลุยจะพาไปลุยตรงไหน ติดตามกันเลยครับผมติดตามกันยาวๆเลย อย่ากระพริบตาครับผม ติดตามมาเลยครับ ไปพี่น้องเข้าป่า ไปหาของป่ากัน ไปกับเจ้าคำกี คำกีเดินหน้าไปลูกนำหน้าไปเร็ว พาไปหาของป่าเร็วไปไปไป นู่นอาจารย์ใหญ่นำหน้าไปแล้วอาจารย์ใหญ่เรา อาจารย์ใหญ่นำหน้าไปแล้ว คำกีกับเพื่อน น้องแดงครับน้องแดง พานำหน้าไปแล้วเข้าป่าเข้าดงแล้วพี่น้อง ดูบรรยากาศ ป่าสดชื่นเลยครับ เจอยังอาจารย์เจอยัง อาจารย์กำลังเดินนำหน้าไปนะครับ อาจารย์นำหน้าไปแล้วไปหาของป่ากันพี่น้อง ไปพี่น้องไปเข้าป่าเข้าดงครับ วันนี้หวยออกนะครับพี่น้องวันนี้หวยออก เพื่อนๆท่านใดซื้อหวยถูกหวยก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับผม เข้าป่าเข้าป่าพี่น้อง ดูดูพี่น้องโอ้บรรยากาศโอ้ อาจารย์นั่นไง ขาวกู้เลย ใช่ไหมอาจารย์
มันจะมีบ่
เจอแล้วพี่น้องเจอแล้ว โอ้อะไรเนี่ย
มันต้องดอกใหญ่กว่านี้บ่
เรียกเรียกเห็ดอะไรพี่น้องเนี่ย โอ้โหนู่นนะ โอ้เต็มไปหมดเลยพี่น้องนู่นนะ มาพี่น้องมามาถอนเห็ดกันพี่น้อง
อืม
เห็ดปวกน้อยเห็ดปวกไก่น้อย หรือว่าเห็ดข้าวตอกครับพี่น้อง
โอ้เห็ดตอก
เนี่ยเห็ดข้าวตอกนะพี่น้องนะ ดอกมันจะเป็นอย่างนี้เลยครับเนี่ย นู่นน่ะเต็มเลยพี่น้อง
เออมันจะดอกใหญ่กว่านี้นะครับ
อะไรนะอาจารย์
แล้วผมเจอมันจะดอกใหญ่กว่านี้
ใช่ไหม
ครับ เอ้ยมันจะมีไม่มีสองรุ่นนะรุ่นดอกเล็กดอกใหญ่
มีดอกดอกใหญ่มันดอกแค่ไหนนะดอกมัน
ดอกประมาณสัก เท่า โอ้ถ้วยถ้วยถ้วยน้อยอ่ะถ้วยตวงอ่ะ
อุ้ยอันนั้นมันไม่ใช่เห็ด
โคนใหญ่หรอ
เห็ดคนน้อยแล้วนะมันเห็ดคนใหญ่แล้วนะ โอ้โหพี่น้องนะ โอ้โหไม่ธรรมดานะเนี่ย
ผมคิดให้ผมไม่เอาเนาะ
โอ้โห
พอดีเดี๋ยวไอ้นัดเขาไว้
โอ้
จะรีบไปไอ้นู่นน่ะอาจารย์
โอ้ไปไปอาจารย์ไปโชคดีโชคดีเดินทางปลอดภัย เดี๋ยวผมจะถอนเล่นๆไปนี่แหละ
งานศพที่ว่านู่นแหละ
อืม
แวะไปมวกเหล็กก่อนดีกว่า อ๋อมันเป็นเห็ดโคนตัวนี้ผม
ไหน โอ้โห เอาไปทำอะไรกินอาจารย์
แกงเลียง
แกงเลียง
แกงเลียงไอ้ห่อหมกก็ได้
ห่อหมกก็ได้
ครับห่อหมกเห็ดแกงเลียงโอ้โหสุดยอด
ใช่ไหม
ถ้าเป็นถ้าเป็นเห็ดโคน
อย่างนี้เลย
เห็ดโคนใหญ่นี่ก็โอ้โหได้เป็นกระมังเลยเนี่ย
หน้าเนี่ยนะ
ครับ
โอเคโอเค
นี่เห็ดโคนเล็ก
ใช่ไหมแต่อร่อยเหมือนกันเนาะ
อร่อยอร่อยครับ
รสชาติจะออกหวานๆเนาะ
ครับ
อ่าโอเคพี่น้องเดี๋ยวไปจัดเมนูกันเรา โอเคครับ มาพี่น้องมามาเก็บเห็ด เก็บเห็ดโคนน้อยกันครับพี่น้อง โอ้โหเนี่ยเต็มเลย เต็มเลยครับเต็มเลย เห็ดโคนน้อยครับ เห็ดปวกไก่น้อยพี่น้องเห็ดปวกไก่น้อย ขยุ้มแบบนี้แหละขยุ้มเลย ขยุ้มแล้วค่อยไปล้างเอา โอ้โหเยอะแยะเลยครับ เต็มเลยนะ เต็มไปหมดเลยครับ โอ้ เยอะแยะเลย อือหือ ดูดูพี่น้องดู ใส่ถุงเลยครับ นะครึ่งถุงแล้วครึ่งถุงแล้วกรี คำกรีอันนี้ลูก คำกรีเอ้ย คำกรีเอ้ยคำกรี คำกรีเอ้ยคำกรี โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง เห็ดโคนน้อยครับ โอ้เนี่ยเขาว่า เอาไปแกงอะไรเลียงแกงอะไรก็อร่อยนะพี่น้องนะ ดูนะ สุดยอดเลย โอ้ยุงก็เยอะนะพี่น้อง ยุงเยอะครับยุงเยอะ โอ้ย ดูดูพี่น้องกลุ่มนี้กลุ่มใหญ่เลยเนี่ย ดูนะ เต็มเลยครับ โอ้โห เต็มเลยพี่น้องเลย อืม ถ้าเป็นเห็ดโคนใหญ่แล้วโอ้โหเนี่ยขนาดนี้พี่น้องเลย ไม่ธรรมดาเลยเนี่ย โอ้โหเป็นกลุ่มหนึ่งใหญ่เลยครับเนี่ย โอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรา เดี๋ยวได้เมนู ดีๆแล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะไปจัดเลยพี่น้องครับ โอ้โหดูพี่น้อง กลุ่มนี้แต่กลุ่มใหญ่ๆเนี่ยพี่น้องเนี่ย ถอนออกมาอย่างนี้นะ ถอนออกมาอย่างนี้เลย คำกึ๋ยไปไหนลูกโอ้โหนู่นอีกกลุ่มหนึ่ง ตรงที่คำกึ๋ยอยู่นู่นน่ะ นั่นก็กลุ่มใหญ่เลยครับ คำกึ๋ยไปไหนลูก ดูพี่น้องนะ กิ้งกือเขาก็มากินนะครับ กิ้งกือเขาก็จะมากินเห็ดเหมือนกันนะครับเนี่ย เนี่ยดูกิ้งกือเขามากินเห็ดนะเนี่ย เนี่ยเขาจะมาเลาะกินเห็ดตรงนี้นะครับ แสดงว่าถ้ากิ้งกือพวกนี้กินได้เราก็ต้องกินได้นะครับ เห็ดปวกน้อยครับเห็ดปวกน้อย เห็ดโคนน้อยครับ หรือว่าเห็ดข้าวตอกนะพี่น้อง เห็ดปวกน้อยพี่น้อง เห็ดปวกน้อย โอ้ ได้มาแล้วพี่น้อง ถุงหนึ่งครับ เกือบกิโลนะครับเนี่ย โอ้ไม่ไหวครับพี่น้องสู้ไม่ไหวยุงเยอะครับ โอ้ยุงใหญ่ยุงเยอะยุงลาย เอาแค่นี้พอครับเอาแค่พอไปลองกินดูว่า จะอร่อยไหม ตามที่เขาบอกหรือเปล่าครับผม ไปตามไปพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆเลือกเอาดอกที่สวยๆนะครับ แล้วก็จะรูดเอา เฉพาะดอกมัน เอาดอกไหนสวยๆแล้วก็เอานะครับ เลือกเอานะครับ เลือกเอาเห็ดที่สมบูรณ์สมบูรณ์ครับอย่างนี้เห็นไหมครับ โอ้สวยงามจริงเนี่ย ดอกมันใหญ่ดีนะเนี่ยยาวด้วย มันสมบูรณ์แล้วก็จะเลือกเอานะครับ ใส่จานไว้ โอ้เป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ยพี่น้องเนี่ย เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะเนี่ย สวยงามนะพี่น้องนะเดี๋ยวเราไปล้างนะครับ เลือกเอาดีๆแล้วก็ไปล้าง โอ้สวยงามนะเนี่ยพี่น้องดอกมันแต่ละดอก ดูนะ เห็ดปวกน้อยนะครับเขาเรียกเห็ดปวกน้อยเนี่ย ดอกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สวยงามนะครับ เห็ดปวกน้อย เห็ดปวกไก่น้อยนะ รสชาติเขาว่าหอมหอมหวานหวานนะครับ อร่อยเขาว่านะครับ ผมยังไม่เคยกินเหมือนกัน กินเมื่อนี้แหละ กินแล้วจะตายถิ่น <laughs> เมาเห็ดตายคนเดียวเราว่างานเขาแล้วพี่น้องเลย เห็ดปวกน้อย เรียกว่าเห็ดปวกไก่น้อย พี่น้อง โอ้มีแต่ดอกงามๆครับ สวยงามสวยงาม ยังหลายเลยนะพี่น้องนี่เก็บมาแค่หน่อยเดียวเอง เก็บมาแค่พ่อกินครับ ที่เหลือก็ปล่อยเขาให้ไว้เป็นเชื้อที่จะออกดอกต่อไปนะครับ เราไม่ใช่ว่าจะกินหมดทีเดียวนะครับพี่น้อง เอาไว้พี่น้องคนอื่นกินน้ำแน่นะพี่น้องนะ โอ้งามหลายงามหลายงามหลาย สุดยอดสุดยอด ล้างเสร็จแล้วพี่น้อง ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยโอ้โหสวยงามครับ สวยงามสวยงาม โอ้ยกว่าจะเลือกได้นะพี่น้องนะส่วนนี้เราก็จะเอาไปเพาะเอาไปทิ้งตรงที่มีโคนต้นไม้มีร่มไม้นะครับเผื่อเขาจะงอกขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง เศษของเขาเนี่ย ส่วนนี้เราก็จะไปล้างทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ และเราก็จะมาทำ ที่แรกที่เราเก็บนะครับถ้าเราค่อยๆดึงเอาทีละต้น ทีละดอกอย่างนี้ครับค่อยๆดึงเอาทีละดอกทีละดอก มันจะจะมีรากติดมาด้วย ถ้าเราดึงเอาทีละดอกนะครับ แต่พอดีเราไปเจอแล้วใจร้อนนะพี่น้อง ไม่เคยเห็นนะครับใจร้อนแล้วก็ขยุมเอาขยุมเอานะครับ มันก็ทำให้มีเศษเศษหญ้าเศษอะไรติดมาเยอะนะครับ ทำให้เราล้างยากหน่อยนึงโอเคไม่เป็นไรแล้วเราจะมาล้างกันนะครับพี่น้องนะ ค่อยๆล้างเอา ค่อยๆล้าง แต่เราเอาเศษหญ้าเศษอะไรออกมาแล้วแหละเหลือแต่ดินนิดๆหน่อยๆแล้วก็จะมาล้าง ทำความสะอาดนะครับ พี่น้องเนาะ สวยงามนะเนี่ย เนี่ย เห็นไหมเห็นไหม เศษดินก็จะไปอยู่ข้างล่างอีกอันนึง ดินก็จะไม่ติดขึ้นมาแล้ว สวยงามพี่น้องสวยงาม เนี่ยดินมันก็อยู่ประมาณเนี้ย ดินมันก็เศษดินมันออกไปแล้วนะพี่น้อง เศษดินมันออกไปหมดแล้ว วิธีทำความสะอาดเห็ด เห็ดไก่น้อยเห็ดปลวกไก่น้อย ง่ายง่ายง่าย ไม่ยาก ใส่ตะแกรงอย่างนี้เลยพี่น้อง เปิดน้ำมือแรงให้หน่อยนึง นี่ เนี่ยเรียบร้อย อืม ขาวจั๊วะขาวจั๊วะ ขาวจั๊วะพี่น้อง อุ้ยงามจริงๆสุดยอดสุดยอด มาพี่น้อง หม้อตั้งไฟ เปิดไฟเรียบร้อย ได้พริกมาแล้วพี่น้อง โอเค ใส่ลงไปอึบ ตำ กระเทียมใส่ลงไปตำ อืมแน่นอนจริง ใส่ผักกระแยงน้ำเด้อพี่น้อง ผักกระแยง ใส่ลงไปจักหน่อยให้มันหอม นี่ ใส่ลงไป พริกใส่ลงไป แน่นอนจริง ขาดบ่ได้เด้อพี่น้อง ผงนัว ผงแสบหรือผงชูรส ใส่ลงไปครับพี่น้อง ใส่หลายแสบหลาย ใส่หลายหัวโหลน <laughs> ใส่หลายหัวโหลนนะพี่น้องเด้อ ใส่หลายหัวสิโหลนนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวใส่น้ำปลาร้าจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ปลาร้าน้ำปลาร้าสดๆนี่แหละเดี๋ยวใส่ลงไปเดี๋ยวก็สุกเอง ใส่น้ำปลาร้าจักหน่อยหนึ่ง บ่ใส่หลายใส่พอมันหอม ใส่พอหอมนะพี่น้องเนาะสักช้อนหนึ่ง ช้อนครึ่งพอ เดือดแล้วพี่น้องเดือดแล้ว เอาเห็ดลงเลยครับเห็ด เห็ดเท่าเนี่ยเห็ดเนี่ยเนี่ยสวยๆเลยครับ เห็ดเท่าแล้วลงเลยครับ บื้บก็ให้ บื้บก็ให้ บื้บก็ให้แล้วพี่น้องโอ้โหสุดยอด สวยงามสวยงาม โอ้โหลูกพี่น้องเนาะ โอ้โหสิอ้อเลยอ้อเห็ดอ้อเห็ดไก่หน่อย สุกแล้วพี่น้องสุกแล้วพร้อมเสิร์ฟแล้วพี่น้องพร้อมเสิร์ฟโอ้ยหอมกรุบเลยพี่น้องหอมหอมหอม โอ้ยโคตรหอมเลยหอมผักกะแยง อ่ะพี่น้องสุกแล้ว เตรียมเสิร์ฟครับ สุดยอดแล้วเนี่ย โอ้โหเต็มถ้วยเลยพี่น้อง เต็มถ้วยเลยเต็มถ้วยเลย ไปพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟ อือ มาพี่น้องมากินข้าวนำกันบัดนี้ โอ้ยหนูแกงหน่อไม้ไอ้แกงไอ้แกงเห็ดครับพี่น้อง แกงเห็ดปวกเห็ดปวกไก่น้อย เอามากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยดูนะ แกงนะครับผมแกงเห็ดเด็ด เห็ด เห็ดไก่น้อยเห็ดปวกไก่น้อยครับพี่น้องครับเห็ดปวกไก่น้อยครับไปหามาเมื่อเช้านี่ โอ้สุดยอดเลยพี่น้องลองซิมมึงเด้อ โอ้โห โอ้ยสุดยอดพี่น้องโอ้ยมันก็แซ่บคักแซ่บแน่แท้ หากินมองไหนได้เนี่ย มาพี่น้องมา ลุย โอ้โห โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเลย แน่นอนแน่นอน โอ้ เอาเด้อพี่น้องนะคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าค่อยพบกันใหม่นะครับผมขออนุญาตรับประทานอาหารกันรับประทานอาหารให้อร่อยก่อนวันนี้ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมยังไงก็กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับผมขอบคุณที่กดติดตามขอบคุณที่กดแชร์กดไลค์นะครับผม จากช่องแทรคเตอร์น้อยสายลุยครับผมงวดหน้าเราจะไปลุยอะไรคลิปหน้าเราจะไปลุยอะไรครับผม งวดหน้าจะไปลุยอย่างกะติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ แทรคเตอร์น้อยสายลุยกับสินำเสนอให้เบิ่งสินะครับ ถ่ายเครื่องจักรแน่ถ่ายไปเที่ยวงานบุญงานวัดงานบ้านแน่นะครับผม ดูเพื่อความบันเทิงนะครับอย่าไปซีเรียสอย่าไปดราม่ามากนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ <laughs> โอ้ยพี่น้องเลย ตาสะออนแกงเห็ด โอเคครับผม